คุณวิทยาครับคุณวิทยานี่มีปัญหาบ้านหมุนได้เหรอฮะบ้านหมุนได้ค่ะโอ้ oh, ดีจังเลยนะฮะแต่ว่าไม่ดีคือมีไมเกรนมีกดไหลย,ย้อนนะฮะบ้านหมุนมันเป็นยังไงครับคุณวิทยาครับมันมีความรู้สึกว่ามันวูบลงไปเลยเงี้ยเหมือนเราตกเหวอ่ะนั่งอยู่เฉยเฉยจะนั่งจะยืนก็เหมือนกันมันวูบลงไปเลยอย่างเงี้ยนึกอยากจะวูบก็วูบนึกอยากจะเป็นก็เป็นคุณหมอบอกไหมครับว่ามี มีความผิดปกติของร่างกายส่วนไหนยังไงคุณหมอไม่บอกอะไรอะคะ่ะแล้วเราไปหาหมอไหมฮะไปคะ่ะแล้วบอกคุณหมออย่างงี้เหมือนกันบอกเหมือนกันแล้วคุณหมอบอกไงครับฉีดยาค่ะ uh huh. ทานยาเดี๋ยวหาย <laughs> อาจารย์ครับไอ้บ้านหูนี่มันคือโรคอะไรครับเอ่อมันจะเป็นโรคที่ระดับน้ําในหูไม่เท่ากันนะคะหรือความดันในหูเนี่ยไม่เท่ากันคือหูของเรานี่มีสามชั้นชั้นนอกชั้นกลางชั้นในครับนะคะก็ ชั้นที่เป็นขดหอยก็รับการฟังเสียง uh huh. ชั้นที่เป็นรูปคล้ายๆเกือกมา้ามันเหมือนกับเป็นยังไงอะกระดูกอ่อนๆ่นสามแท่งต่อกัน mm hmm. อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้จะอยู่ดูแลเกี่ยวกับการทรงตัวครับซึ่งในนั้นมันก็จะมีระดับน้ำอยู่ระดับหนึ่ง mm hmm. ซึ่งสองข้างมันจะเท่ากันครับ แต่ถ้าระดับน้ำในหูหรือแรงดันอะไรมันเพิ่มขึ้นม,มันมากขึ้นมีการข้างของน้ำในหูตอนนี้การรับรู้การทรงตัวมันจะเสียไปเพราะฉะนั้นนั่งอยู่อย่างนี้ก็เหมือนกันตัวเองหมุนติ้วอยู่นะคะ,ะหรือเหมือนมีลักษณะเหมือนตกเหวเพราะฉะนั้นคนที่เป็นลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่เขาจะให้นอนนิ่ง แต,<ช>แต่ถ้าเราขยับปุ๊บก็เหมือนกับว่ากําลังวูบลงเหว<ช><ช>มันจะขยับตัวไม่ได้เลยมีสาเหตุนะไหมครับอาจารย์ก็สาเหตุก็มีหลายอย่างอาจจะเกิดการอักเสบในหูชั้นในก็ได้หรืออาจจะเกิดการพักผ่อนน้อยก็เป็นไหมฮะพักผ่อนน้อยก็ก็มีโอกาสที่จะเป็นได้ออแต่ส่วนใหญ่จะเกิดจากการอักเสบเกิดจาก ก้อนแคลเซียมที่เกาะอยู่นะมันหลุดหรือ,อยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือเกิดการขั่งของน้ําในนั้นหรือการไหลเวียนของเลือดที่ไปเลี้ยงหูชั้นกลางมันไม่ดีเพราะฉะนั้นยาที่หมอให้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นยาที่ไปขยายหลอดเลือดเพื่อให้การถ่ายเทของเสียอะไรมันมันเร็วขึ้นมันเร็วขึ้นดีขึ้นแล้วแล้วรักษานานไหมฮะคุณหมอให้ยารักษานานเหมือนกันค่ะฉีดยาอย่างนี้ตลอดตลอด ฉีดกลับไปก็ดีขึ้นดีขึ้นประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็กต,ต้องกลับมาฉีด,ดใหม่ใช่แล้วแล้วหมอบอกไหมครับว่ามีวิธีที่จะรักษาให้หายไหมหมอไม่บอกอะคะ่ะหมอก็รักษาอยู่อย่างเงี้ยก็ให้ยาฉีดยาให้ยาฉีดยาใช่แล้วแล้ว คิดไม่อยากจะหายผมว่ามันทรมานนะฮะทรมานใช่เพราะบทเวลาที่เขาจะเป็นขึ้นมาเขาไม่บอกเราว่าเขาจะเป็นเอ้าเขาไม่ได้นัดเราเหรอเขาไม่นัดค่ะอ๋อไม่ตื่นนอนตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยเราจะลุกลุกไม่ได้แล้วบ้านหมุนไปแล้วคว่มมันจะวูบไปเลยแล้วล้มไหมฮะเคยเคยล้มเคยคือตั้งหลักเคยล้มในห้องน้ําโอ้โหเนี่ยแหละอันตรายมันตรงนี้นี่แหละรุนแรงขนาดนี้นะฮะเสร็จแล้ว อาการนี้ผมว่าน่าจะเป็นอาการแรกแล้วไมเกรนกับไดเกรนมาก่อนค่ะอ๋อไมเกรนนี่มาก่อนก่อนที่จะเป็นน้ําในหูใช่ปกติเครียดปวดหัวด้วยสาเหตุเรื่องอะไรฮะหรือว่าไมเกรนมันไม่ไม่มีสาเหตุก็อยู่อยู่แบบอากาศร้อนจัดๆัดเขาก็จะปวดขึ้นมาตึงค่อยๆขมับแล้วก็ที่เบ้าตาอะไรอย่างเงี้ยถึงขั้นอาเจียนอากาศเย็นจัดๆัดก็เป็นอย่างนี้ไมเกรนน่าจะเป็นสาเหตุของน้ําในหูไหมครับอาจารย์อ่ มันไม่น่าจะเป็นสาเหตุนะแต่ว่ามันอาจจะมาคู่กันก็ได้สาเหตุก็คือการไหลเวียนของเลือดที่ไปที่สมองและหูชั้นกลางมมันน้อยลงมันไม่ดีนะคะก็อาจจะมีสาเหตุต่อเนื่องกันมาได้แล้วก็มาถึงกดไหลย้อนด้วยใช่นะผมว่ามันใกล้เคียงกันหมดเลยฮะมันพากันมาเป็นแพ็กเกจเลยนะฮะเป็นแพ็กเลยเขาแถมมาให้เออแล้วแล้วคิดยังไงจะรักษาอะไรก่อนดีฮะ ก็ไม่รู้รักษาไมเกรนก่อนอยากให้หายปวดอยากหายไมเกรนก่อนใช่แล้วก็ไปหาหมอก็ต้องทานยาทานยาหาหมอทุกอาทิตย์หมอนัดทุกอาทิตย์เลยส,สถาบันประสาทสถาบันประสาทเลยบุษยาใช่แล้วดีขึ้นไหมครับมันดีขึ้นไหมดีขึ้นประมาณสองอาทิตย์ก็ต้องกลับไปอีกก็ต้องทานยาตลอดคืออยู่ได้ด้วยฤทธิ์ยาใช่ ถ้อเจออากาศร้อนจัดๆก็จะปวดพอปวดขึ้นมาก็ทําอะไรไม่ได้ก็ต้องหน้าที่หมอนอย่างเดียวก็ต้องฟักยาแล้วก็หน้าที่หมอนไปเลยปิดไม่รับรู้อะไรเลยหาวิธีที่จะทําให้มันหายขาดไหมฮะคือคิดหาแต่มันแก้ไม่ได้ก็ต้องเป็นอยู่อย่างนี้ใช่ที่อะไรบ้างฮะทานยานอนหลับทานยานอนหลับผมว่าก่อนที่จะมาเจอกับบิมคงต้องมีอาหารเสริม สมุนไพรยตัวอื่นมีทานหลายตัวมากที่เขาแนะนํามาดีไหมฮะไม่ดีไม่ช่วยเลยเหรอฮะไม่ช่วยเลยมันไม่ให้ผลอะไรสักอย่างเลยหรอฮะให้ผลเสียเงินอ๋อกระเป๋าแฟบนะฮะกระเป๋าแฟบก็เป็นเรื่องธรรมดานะฮะอ้าวอยากได้ของก็ต้องเสียตังอ้าวเสร็จแล้วใครมาบอกว่าบิมมันจะช่วยได้แล้วเชื่อได้ยังไงเพื่อนแนะนาค่ะคือเขาแนะนํามานานแต่เราไม่เชื่อ จนเขาบอกว่าให้เข้าไปดูที่บิมร้อยเราก็เข้าไปดูเข้าไปดูในเว็บไซต์ใช่ไหมใช่ค่ะเห็นหน้าผมเห็นแล้วเชื่อไหมฮะไม่เชื่อคุณค่ะเชื่อท่านด็อกเตอร์ดีมากคุณเชื่อผมผมก็แปลกแล้วเอออ่าแล้วทำไงต่อฮะพอฟังดูปุ๊บเอ๊ยเอาละลองดูก็ลองดูทานทานบิมค่ะอืมตั้งใจแรกคืออยากหายไม่เกรนก่อนใช่แล้วก็ บ้านหมุนใช่ค่ะแล้วกดไหลย้อนใช่แล้วจะเลือกยังไงก่อนดีฮะตอนแรกก็คือไม่รู้อันไหนที่เขาบอกดีทานก่อนเลยทานก่อนเลยทานก่อนเลยทานยังไงครับเลือกเลือกสูตรส,สีเขียวสีเขียวทานยังไงฮะเช้าสองเย็นสองเริ่มแรกเลยเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดใช่แล้วมันส่งผลยังไงกับคุณวิทยาแรกๆกก็มีอาการปวด ปวดจนแบบอุ้ยทำไมเราเป็นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกด่าอาจารย์ในใจสินึกในใจยังไม่ทันด่าค่ะอาจจะเป็นว่าแบบเขาตอบสนองกับอาการอาหารเสริมที่เราทานเข้าไปอ๋อยังเอาใจช่วยยังเอาใจช่วยอยู่ก็แข่งใจทานต่อครับวันที่เท่าไหร่ถึงรู้สึกว่าเอ๊ะมันดีขึ้นประมาณเกือบเดือนค่ะโอ้โหใช่ครับเดือนทำไมคนท่านนี้ถึงไปนานเป็นเดือนเลยฮะผมว่าใช้เยอะไปนะฮะอาการที่พูดถึงทั้งหมด สี่ห้าอาการเนี่ยม,มันเกิดขึ้นจาก TH2 สองในในเลือดเนี่ยเยอะไปมันเป็นต้นเหตุของทั้งหมดเลยต้นเหตุของทั้งหมดคือมันสูงมากมันสูงมากเกินไปถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะเพิ่ม TH1 หนึ่งได้ครับคือการที่ใช้สองแคปซูลตอนเช้าสองแคปซูลก่อนนอนมันก็คือวันละสี่แคปซูลจริงๆมันก็ไปเพิ่มทีเอชหนึ่งจริงแล้วไปกดทีเอชสองใช่นะครับ แต่ขณะเดียวกันมันไปเพิ่ม T-S17 ซึ่งจะทําให้อาการรุนแรงขึ้นในขั้นต้น<อ>นะครับคือขณะที่มันซ่อมแซมมันก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้มันมแย่ลงนะครับจนกระทั่งคุณซ่อมแซมเสร็จอาการที่ทําให้แย่ลงมันก็ไม่มีนะครับแต่ในการที่ใช้เยอะไปไออาการที่ T-S17 เพิ่มขึ้นแล้วทําให้แย่ลงในช่วงต้นเนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นก่อน ถ้าหากว่าเราใช้หนึ่งแคปซูลที่เรา1หนึ่งแคปซูลแล้วก็ก่อนนอนหนึ่งนะครับมีโอกาสที่มันจะไปเพิ่ม T H 1นะครับแล้ว T H 1ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันไปกด T H สองไม่เลยขาวซึ่งเป็นต้นเหตุของอาการแพ้ภูมิตัวเองอาการทั้งหลายทั้งหมดนะครับโดยที่มันยังไม่ทันที่ไปเพิ่ม T H ส7บซึ่งจะทําให้อาการเหล่าเนี้มันรุนแรงขึ้นนะฮะ เนื่องทำไมถึงเป็นอย่างนี้เพราะในแคปซูลนันมีองค์ประกอบเยอะแยะไปหมดแล้วเราก็ได้ผลรวมออกมาในเชิงนี้เพราะฉะนั้นใช้หนึ่งแคปซูลก่อนตอนเช้า1นึ่งแคปซูลก่อนนอนมันก็เพิ่มเ s สหแล้วก็กดเทสสองไปเรื่อยๆ,ๆ,ๆโดยไม่ทันที่จะไปเพิ่มเทสสิบนะฮะแล้วผมว่าอาจจะใช้เวลาน้อยกว่า การใช้สองแคปซูลต่อวันอาจจะดีกว่าด้วยซ <2 S 2> ้ำสองแคปซูลสองครั้งต่อวันจะดีกว่าสเสียด้วยซ้ำสำหรับอาการโรคหมุนเนี่ยที่เราพบเนี่ยคือโรคหยุดหยุดหมุนเลยครับค่ะนะครับ,รบ,รบทุกวันนี้ดีขึ้นดีขึ้นค่ะไมเกรนหายหายห่างตอนนี้หมอนัดสี่เดือนแล้วค่ะโรคไม่หมุนแล้วตื่นเต้นไหมฮะตื่นเต้น มีความสุขเหรอฮะมีความสุขเออเหรอฮะผมว่าโลกหมุนมันสนุกดีนะฮะไม่สนุกลองเป็นดูมั่งสิคะมันมึนดีนะฮะอะไรที่ไม่ชอบจะได้ไม่รับรู้มันตั้งนะฮะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิลดกดไหลย้อนก็ดีขึ้นด้วยดีขึ้นเออผลข้างเคียงดีขึ้นหมดเลยแล้วทุกวันนี้รับประทานยังไงครับเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งอ่าเห็นไหมก็ตรงกับสูตรที่อาจารย์บอกเลยนะครับที่ผมพูดอย่างนี้ได้เนี่ยเพราะว่าคุณพ่อทานเหมือนกันฮะอาจารย์คุณพ่อเป็นโรคหมุนเหมือนกันนะฮะ แกคงแบบว่าไม่ค่อยอยากเห็นหน้าผมก็เลยจับโลกให้หมุนซะหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสองท่านค,ครับ